ให้โชคสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิเบิ่งแนวทางก็เบิ่ง งวดวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดกันก่อนเนาะพี่น้อง เลขมันออกนี่ แปดสี่ห้า แปดสี่ห้านี่ เลขล่างออกหกแปดนี่พี่น้อง ลาวพัฒนามื้อวันศุกร์ ของปู่ศูนย์เจ็ดนั่นบ่เข้าพี่น้องหลุดมาดเลย ทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่ บ่เข้าเนาะพี่น้องบ่เข้า เนาะเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องบ่ว่ากัน ก็ตามกันคือเก่าพี่น้องมันก็มีงวดเข้างวดหลุด ทุกอาจารย์ทุกสำนักมีเข้ามีหลุดหมด จันทร์ที่สามสิบ เอ็ด มีนา หกแปด วิ่ง วิ่งลูดบนล่าง สี่ ห้า สี่กับห้าพี่น้อง ปูเน้นให้หา เด่นที่ห้า จับคู่ สี่เจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ด สี่แปด ห้าแปด หกแปด ถ้าพี่น้องมามักเข้าก็ตัดได้ได้หกแปดประมาณออกไปละ สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้า ส่วนตัวเน้นได้อพี่น้อง เน้นติดหา ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าตัวเน้นได้อพี่น้องได้อ ติดสี่นี่ก็จะเป็นตัวกันตัวรอง ถ้าพี่น้องมักหลักหกก็คือ นี่แหละพี่น้อง หลักสี่หลักห้าหลักหก เนาะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด วันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดมีนาสองห้าหกแปด บนล่างไปกับเก้าคู่ บนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าปูเน้นที่ห้า ส่วนจับคู่เนี่ยก็คือ สี่เจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ด สี่แปด ห้าแปด หกแปด สี่เก้า ห้าเก้าหกเก้า ตัวเด่น ตัวเน้น ห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้านะพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องเข้ากับแคปหน้าจอเอา มักชอบอะไรกับพิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับผ่านนี่ลายมือของปู่ เน้นที่หาขีดเส้นใต้นะพี่น้องเด้ออันนี้ปู่ศูนย์เจ็ดมีโลโก้พร้อมเด้ เอฟ ซี ที่ติดตามรู้อยู่ดอกลายมือปู่ตัวน้อยๆจังซี่ล่ะ อ่ะกราบขอบพระคุณปู่ศูนย์เจ็ดหลายๆครับผม ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันมื้อแลงนี่เฮงๆรวยๆกัน มื้ออื่นนี่ก็แม่นรัฐบาลไทย มื้อแลงนี่เอาลาวไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาโชคหมานกันสู่ผู้สู่คนเฮงๆรวยๆเด้อ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม บ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม